กำลังขึ้นบ่อครับ ถึงนี้ถ้าฝนตกนี้ซัดโค้งหลาๆ ไม่ได้นะครับ ลื่นตรงนี้ ลงมาหลายคันแล้วกันตรงนี้ ลื่น ซัดโค้ง แล้วตรงนี้ก็นัวลักยูเทิร์นหลายเห็นไหมนู้ ที่จริงก็ไม่ใช่ยูเทิร์นนะตรงนี้ ผมบอกว่าถ้ารถหนักลงควนมา 10 ล้อลงควนมันอย่าแต่หลาๆ นะ ผมว่าชนหลายคนแล้วกันตรงนี้ เดสมอลลี่ก็หลายร่างเลยตรงนี้ เพราะความประมาทของตัวเอง หลาๆ เองไม่ได้โทษใคร มันก็สมควรตุยครับ หลาๆ ไปเอง แต่ว่ายูเทิร์นก็เนี่ยขึ้นมายูเทิร์นตามนี้ครับ ยูเทิร์นหลบ นี่ก็มีที่แอกลับนี่ตรงนี้ เห็นไหมนี่ ที่กว้างนี่ ไปยูเทิร์นได้ตรงนั้น น้องที่รถเพื่อนมาเราเลยไม่ทันเลยไม่เห็น ตายเปล่าๆ เข้าบ่อครับ เข้าบ่อ อันนี้รถเปล่านะครับ กำลังเข้าไปเอาดิน หรอยต่อรถหนักลงเนาะ ลงกับขึ้นรถหนัก หรอยต่อนั้นเลย อันนี้รถเปล่านะครับ พอลงจากเนินดำก็คือลงควนเลย ลงไปในเหวเลยครับ นี่ครับ ปกติถ้าว่าผมลงปกติประมาณเกียร์ 3 นะครับ เกียร์ 3 ไม่เล่นจบเบรก อันนี้เราลงเกียร์ 3 ไม่ได้ครับ แต่คลิป เพราะว่ามันสั้น มันเตือน นี่ลงเกียร์ 2 ลงเกียร์ 2 เล่นจบเบรก เกียร์ 3 ก็เล่นจบเบรกครับ ไม่ค่อยเหยียบเบรกอะไร เพราะฮีโน่จบเบรกมันดี เพราะฮีโน่มันคือมันสุดยอดเลย จบเบรกนี่ ว่าเรารถหนักลงจากขวดนี่ รถหนักลงจากขวดเราเล่นเกียร์พิเศษนะ แต่เราใช้จบเบรกนี่คือ เราไม่ต้องเหยียบเบรกช่วยเลยครับ มันเอาอยู่ คือมันจะหลุด มันเราเบรกเลย สมมติว่าเราเล่นแต่เบรก เบรกอย่างเดียว เราไม่เล่นจบเบรกกัน เบรกไม่ใช่อยู่ครับ เบรกไม่อยู่ เบรกแห้งนะ ตามที่นี่คือเบรกไม่อยู่ครับ แต่ว่ารถหนักเราไม่เล่นจบเบรกเกิน เบรกไม่อยู่ มันลงลื่นลงไปเลยครับ มันจะลงแบบ ลงเหมือนเราไม่ไกลเหยียบเบรกเต็มมัน คือมันจะลื่นลงไปเลย แต่ว่าภาพมันเตือนๆ ตันๆ ลง ก็ไม่ได้ทำเรื่อง เพราะว่าทางมันไม่เบลอครับ ทางในบ่อดินมันจะคลุกคลักคลุกคลัก ทางนี้ได้รถกรีดสักทีรถบดบ้านเลย อย่ารถกรีด มา ลูกไม่เลยก็รถบด มันจะดีกว่านี้ครับ เนี่ยเลยไอ้นี่ครับนี่เลยนี่เตือนใช่ไหม แหลมมูลี่พวงมาเลย ต่างมันไม่เบอร์นะต่างไม่เบอร์ มันได้ตามนี้เลย ได้รถกรีดมาว่ารถบดมาสักโลสักที่บ้านเลยครับเอาที่ ไปครับ นี่ผมเกียร์ร่องนะผมเล่นเกียร์ร่อง แต่เล่นเกียร์จ้ามันกวาดวันนี้เลยครับ วันนี้ตากับมักไว้นะแต่ว่าร่องรอยรุนไปตา อะไรว่าลูกปืนนะ เดี๋ยวไม่รู้แต่ลูกปืนมอน้ำ ดูลูกปืนอะไรจำชื่อไม่ได้ ไม่รู้ว่าลูกปืนใบพัดลูกปืนนะหม้อน้ำมันเลยแตกเลยว่ากันนุ่มเพราะว่าไปต้มเนื้อตากับมักไว้ละ มักไว้นี่จะสำรองครับสำรอง แต่ถ้าตากับมักไว้นี่เรื่องเดียวนี่มันไม่จัดมันต้องรอยรุนไปกับ มันต้องรอยรุนไปเราตั้งเดียวได้ตักเร็ว อันนี้จานะคิด เมื่อกี้ได้มันก็เล็กว่า รถมันไม่ สมดุลอะไร คือ มาไฟพวกโควิดนี่มันเรื่องงานเก่งๆนี่มันไม่ไก่โตกับคือมันพูดออกกันนี่กับแต่ว่า มันไม่รู้นี่ <laughs> มันไม่เหมือนกูมัดดูกับเก็ตนั่นกันใช่ไหม ถ้ามาพูดออกไม่คนขับต้องพยายามครับ พูดออก เดี๋ยวอันนี้เก็ตเม็ดนี่คนขับมันพอเราดึง control ดึง control ถึงมันไม่ไป ดึง control มันไม่มา เดี๋ยวพวกกูมาดูพวกแค่นี้คือดึงมันมามันก็จากรถขึ้นทางกันนู่นครับ เดี๋ยวป่าขึ้นเป็นยอดเลยครับ ป่าขึ้นไปเดี๋ยวเป็นยอดเลย ป่าไปเลยเอ็นตักเตียงเลยเอ็นหนาเอ็นไม่เลยกับเดี๋ยวมัน เดี๋ยวปล่อยลงรถแต่เดี๋ยวว่าตักตรงนี้ครับเนี่ยตักตรงนี้หรือว่า ซึ่งรถสิบล้อจอดอยู่แบบนี้ มั่ว โอ้ ดิ้นไม่เลย ขึ้นมา เฉยๆ แต่เดี๋ยวนี้ลงรถเลยอ่ะ นี่ข้างล่างนี่ลึก ลึก โอ้ ข้างล่างนี่ถ้าว่าผมหลุดลงไป จังหวัดเรือลงตั้งมาได้เลยครับ เพราะว่า ผมว่าความสูง มาได้ตึก 30 ชั้นนะ 40 ชั้นเลย ความลึกข้างล่างนี่นะ ความลึกข้างล่างนี่ เดี๋ยวผมมาเลยครับ เนี่ย อย่าพลุดลงไปนะลูกเอ้ย นู่น ลึก ลึกลงไปในนู่นเลยนู่น นั่นแต่ว่าเราเลยไม่เห็น นั่นมันบังกอกล้วยอันอยู่ ลึกผมว่าถ้าว่าสร้างตึกกันนะ ความสูงตามที่เราอยู่นี่ ผมว่ามาได้กะ 40 ชั้นตรงนี้ครับ ความลึก ไป ลงลบ ลงไปอยู่ข้างล่าง ข้างล่างตรงนู้นไม่มีสัญญาณเลยนะครับ ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ ไม่มีสัญญาณเน็ตเลยนี่ข้างล่าง แต่ว่าเราลงมาจากที่ป่าปาล์มมัน สัญญาณมันจะมีแค่มา แค่แมคโครอยู่ อันนี้สัญญาณมันจะมีแค่แมคโครอยู่ครับ วันก่อนนะ มีปัญหาครับ ไอ้นู่นทิ้งแล้วอะผม ไอ้เลย ไอ้เดี๋ยวมาตรงกล้องนั้น ไอ้เคอรี่มา เราอยู่ข้างล่างนั้นเลย ซึ่งที่ข้างล่างนั้นนะ สัญญาณโทรศัพท์มันอาจจะมีมั่งไม่มีมั่งนะ แต่ว่าสัญญาณเน็ตมันไม่มีเลย มันว่าผมหมก ถึงผมบอกว่ามึงมาเอาของคืนแล้วกันนั้น ครับ ผมว่ามันเอามาเอาของคืน เราโอนเบี้ยไม่ได้เลย เราอยู่ข้างล่างนั้น แต่ว่าข้างล่าง แต่ว่า 99 เห็นไหม มันไม่มีเน็ต ข้างล่างนั้นนะ แต่โทรศัพท์มันบางทีมันก็คุยได้ บางทีก็คุยไม่ได้ นี่ ที่แมคโครอยู่นี่ตรงนี้ชัด แล้วก็ที่ผมอยู่ตรงนี้ชัด เน็ตได้ชัดตรงนี้ เราอยู่บนยอดควน มันว่าเป็นไปไม่ได้วะ สัญญาณโทรศัพท์มีเน็ตไม่มี เน็ตผม ผมเมียมันปามันเข้ามาเรื่อยๆ นี่ในนี้ ผมเมีย แต่วันนี้แหละผมจากโกมาเรื่อยนี่ ว่ามึงมาเรื่อยมา บอกกูอยู่อย่างเน็ตไม่เน็ต บอกว่ามึงมาเอาของหลบแล้วกันนั้น เย็ดแน่ เรามาติดอยู่ในนี้ โอนเบี้ยพรือ สัญญาณเน็ตก็ไม่ได้เล่นอยู่เรา ตรง พวกนั้นก็ไม่ตัดทางขึ้นมานี่ทีเลย แมคโครยังไม่ตัดทางขึ้นมานี่ที ยังตักอยู่ข้างล่างนู้นเลยครับ ซึ่งรถมาติดคิว ไม่รู้ว่าวันนั้นรถมันเสีย แมคโครมันเสียได้ว่าพันพรือนะ รถมาติดคิว เราก็ไม่แน่ใจว่าแมคโครมันเสียได้วันนั้น ลืมแล้วกันหลายวันแล้ว แต่ก็ไม่ตัดทางขึ้นกว่านี้ทีนู้น อันนี้ผมเอาของให้มันหลบ ก็ทีหลังผมมาตั้งของ ผมจะจ่ายเบี้ยรถเลย โอนเบี้ยไปก่อนเลย ผมไม่เก็บปลายทางแล้ว ผมจะจ่ายเบี้ยรถเลย พอเก็บปลายทางแล้ว เดี๋ยวเรามาอยู่ที่พันนี้ ไม่ได้สัญญาณ มันหาว่าเราพันนู้นพันนี้แล้ว ไม่ชอบผม อันนี้ผมตั้งกล้องที่นี่คือ โอนเบี้ยสดเลย คือโอนเบี้ยสดเลย จะไม่เก็บปลายทาง แต่ว่าต้องแลกันนะว่าของบางสิ่งบางอย่างนั้น ว่าต้องโอนสดได้ไหม ไม่ใช่ว่าโอนไปไม่ถูกสิ่ง มันไม่ใช่ครับ เราต้องแลเองครับ ว่ามันเชื่อได้ไม่ได้ การตั้งกล้อง โอ้ อย่างไหนนั่นหน้าเด็ดนี่เว้ย หน้าเด็ด ว่าต่อยไหมวะ ปลาตายลงไปนู่น นี่เตะกลับรถกลับไรกาเตือนว่า ไอ้ตัวมาแกล้งพี่เลย <laughs> ไม่ใช่อย่างเดเบอร์ ผมบอกอย่าแต่ละเล่า อย่างนั้นเล็กกันแลดีเลย รูดแล้วรูดเลย อันตรงนี้รูดแล้วนู่นลงไปนู่นนี่ ลงไปในเหวนู่นนี่ ไม่ต้องตาม รถไม่รถ รถก็ได้เก็บซากนะ ถ้าเราประมาทนะ เบรกน้ำมันต้องแลดีครับ ถึงก็อย่าว่าแต่เบรกน้ำมันนะ เบรกลมเองเหมือนกันครับ <laughs> เหยียบล้าๆ ไม่ได้ครับผม เพราะว่าลูกยางเดี๋ยวปลิ้นได้เลย เดี๋ยวมีปัญหา ผมบอกไว้ พอปลิ้นมานี่ พอลูกยางเดี๋ยวปลิ้นได้ก็ไม่จำเป็นกินกัน เวลาตักดินแล้วที่นั่นจันก็แยกบิดเรตั้งมาได้เลยครับ แยกบิดเรจับเบรก เปลี่ยนพร้อมตั้งมาได้เลย แล้วก็ที่ว่าเราเข้าไปได้ จอดรถได้ เหมือนตามโรควันนี้ เดี๋ยวเข้าเกียร์ดับเครื่องได้เลย ตั้งโอตัน โอ้ย ยิกกันมาแล้ว ยิกกันมาแล้ว <laughs> โอ้ย <laughs> พี่โป้ พี่โป้ โอ้ย อันนี้โกกล้วยสิบล้อซิ่งครับ <laughs> อันนี้จารย์โป้คนดัง <laughs> ดังไม่ดัน ดันไว้ก่อนครับ